สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลกันเรื่องใกล้ตัวมากๆนะคะ โดยเฉพาะบ้านไหนมีเด็กเล็ก ๆ ค่ะ โรคมือเท้าปาก
ครับผม
ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยก็ครอบคลุมหลายอย่างเลย ทั้งสาเหตุ อาการ การป้องกัน การรักษา คือเราอยากจะมาสกัดประเด็นสำคัญๆให้เห็นภาพรวมกันนะคะ
ครับ
เริ่มจากข้อมูลที่น่าสนใจนิดนึงก่อน คือปี 2568 เนี่ยค่ะ มีรายงานผู้ป่วยสะสมในไทย24,000 กว่ารายแล้วนะคะ
โอ้โห เยอะนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กเล็ก ๆ อายุต่ำกว่า 5 ปี ตัวเลขนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วโรคนี้มันยังไงกันแน่ เกิดจากอะไรคะ
ครับ ตัวเลขนั้นก็ชัดเจนนะครับว่ามันใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยโรคนี้มันเกิดจากเชื้อไวรัสครับ กลุ่มที่เรียกว่า enterovirus คือมันมีหลายสายพันธุ์เลยนะที่ก่อโรคได้
อ๋อ ไม่ใช่ตัวเดียว
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ตัวเดียว การแพร่กระจายหลักๆ เลยเนี่ยก็คือการสัมผัสโดยตรง สารคัดหลั่งผู้ป่วยทั้งน้ำมูก น้ำลาย หรือว่าอุจจาระ หรือแม้แต่น้ำจากตุ่มพองบนผิวหนัง อันนี้ก็แพร่ได้
อือหือ
และที่น่าห่วงคือเชื้อพวกนี้มันอยู่บนพื้นผิวสัมผัสได้นานพอสมควรเลยครับ มันเลยแพร่ได้ง่ายมากๆในศูนย์เด็กเล็ก โรงเรียนอนุบาลอะไรแบบนี้ครับ
แสดงว่าไม่ใช่แค่สัมผัสตัวเด็กป่วยโดยตรง แต่พวกของเล่นของใช้ร่วมกัน อันนี้ก็เป็นแหล่งแพร่เชื้อสำคัญเลย
ถูกต้องครับ ของเล่นนี้ตัวดีเลย
ค่ะ แล้วพอได้รับเชื้อแล้วอาการที่ต้องสังเกตล่ะคะ มีอะไรบ้าง เห็นข้อมูลบอกว่าช่วงแรก ๆ อาจจะเหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดา
ใช่ครับ ใช่เลย ช่วงแรกมักจะมีไข้ก่อนเลย ไข้สูงๆหน่อย แล้วก็อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร คือคล้ายๆ ไข้หวัดเลยครับ แต่จุดที่มันจะเริ่มชัดขึ้น ก็คืออาการเจ็บในปาก
เจ็บปาก
ครับ อาจจะมีแผลร้อนในหลายแผลเลย ในปากในคอทำให้เด็กกลืนลำบาก ไม่อยากกินอะไรเลย
อันนี้น่าจะทำให้งอแงน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วที่ชัดที่สุดเลย ก็คือผื่นหรือว่าเป็นตุ่มน้ำใสๆนะครับ ที่มักจะขึ้นบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้า
อ๋อ ที่มาของชื่อโรค
ครับผม บางทีก็ขึ้นที่ก้นหรือหัวเข่าด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ อาการเจ็บปากนี่เองสินะคะที่ทำให้เด็กทรมาน แล้วผื่นตามมือตามเท้าก็ชัดเจน โอเคค่ะ ในเมื่อมันแพร่กระจายง่ายขนาดนี้เนี่ย การป้องกันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ข้อมูลให้ความสำคัญที่สุดเลยใช่ไหมคะ
สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะว่ามันยังไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัสตัวนี้โดยตรงไงครับ การป้องกันเลยเป็นหัวใจหลักเลย แล้ววิธีที่เบสิกมากๆ แต่ได้ผลดีที่สุดก็คือการล้างมือบ่อยๆ
ล้างมือ
ครับ ด้วยสบู่กับน้ำสะอาดอย่างน้อย 20 วินาทีเลยนะ โดยเฉพาะก่อนเตรียมอาหาร ก่อนกินอาหาร แล้วก็หลังเข้าห้องน้ำหลังเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เด็ก
ค่ะ
ตรงนี้มีจุดน่าสนใจมากเลยครับ ที่ข้อมูลย้ำมา คือเจลล้างมือแอลกอฮอล์ที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ย
ที่พกพกกัน
ใช่ครับที่พกกัน อาจจะมีประสิทธิภาพไม่พอในการกำจัดเชื้อเอนเทอโรไวรัสกลุ่มนี้ การล้างด้วยสบู่กับน้ำเนี่ยดีกว่าครับ
โอ้โห อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ปกติเราอาจจะเผลอคิดว่า เออเจลแอลกอฮอล์นี่คือจบเลยสะดวกดี แต่กับโรคนี้ต้องกลับไปที่พื้นฐานเลย คือสบู่กับน้ำ
ถูกต้องครับ สบู่กับน้ำคือมาตรฐานหลักเลย
นอกจากล้างมือแล้วมีข้อควรระวังอื่น ๆ ที่ข้อมูลเน้นย้ำอีกไหมคะ
มีครับ ก็คือเลี่ยงการใช้ของส่วนตัวร่วมกัน แก้วน้ำ หลอดดูด ช้อนส้อม ผ้าเช็ดหน้า อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็การทำความสะอาดของเล่น หรือพื้นผิวที่เด็กสัมผัสบ่อยๆ เป็นประจำ อันนี้ก็สำคัญมาก
ต้องขยันเช็ดขยันล้างกันหน่อย
ครับผม แล้วก็ถ้ามีเด็กป่วยนะ สิ่งสำคัญคือต้องแยกเด็กป่วยออกจากเด็กคนอื่นเลย แล้วก็ให้หยุดเรียนจนกว่าจะหายดี อันนี้เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อในวงกว้าง
แล้วอย่างตามโรงเรียนหรือศูนย์เด็กเล็ก เขาเคยมีมาตรการอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ควรเลยครับ ควรมีมาตรการคัดกรองเด็กทุกวันเลย สังเกตอาการผิดปกติ มีตารางทำความสะอาดของเล่น พื้นที่ส่วนกลางสม่ำเสมอ แล้วก็ควรสื่อสารกับผู้ปกครองให้เร็วเลย ถ้าเจอเด็กที่น่าสงสัย อ้อ การระบายอากาศในห้องเรียนดีๆ ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งครับ
เข้าใจค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าป้องกันแล้ว แต่ก็ยังติดเชื้อขึ้นมา การดูแลรักษาต้องทำยังไงบ้างคะ มียารักษาเฉพาะหรือเปล่า
อย่างที่บอกไปตอนต้นครับว่า มันไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัสโดยตรง การรักษาก็เลยเป็นการดูแลตามอาการเป็นหลักเลยครับ
หรือกินอาหารเหลว อาหารอ่อนๆ ที่ไม่ต้องเคี้ยวมาก แล้วก็สำคัญคือเฝ้าสังเกตอาการอย่างใกล้ชิดครับ
แล้วมีสัญญาณอันตรายอะไรไหมฮะ ที่แบบว่าไม่ไหวแล้วต้องรีบพาไปหาหมอทันที
มีแน่นอนครับ อันนี้สำคัญมาก ถ้าเด็กมีไข้สูงนานๆ เกิน 2 วัน หรือว่าดูซึมลง ไม่ยอมกินไม่ยอมดื่มเลย หรือมีอาการแปลกๆ ทางระบบประสาท เช่น ชักกระตุก หรือดูหายใจหอบ เหนื่อย หายใจลำบาก อันนี้ต้องรีบพาไปหาหมอทันทีเลยนะครับ เพราะอาจจะเป็นสัญญาณของภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้ ถึงแม้จะเจอไม่บ่อยก็เถอะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือโรคมือเท้าปากเนี่ยมาจากเชื้อแอนเทโรไวรัส แพร่กันง่ายๆผ่านสารคัดหลั่งต่างๆ อาการเด่นๆก็คือไข้ มีแผลในปาก และก็มีผื่นตุ่มตามมือเท้าหรือก้น
ครับ
นี้ แล้วก็ดูแลความสะอาดแยกเด็กป่วย
ถูกต้องเลยครับ การรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ว่าการลงมือป้องกันจริง ๆ จังๆ ตามหลักสุขาอนามัยพื้นฐานเนี่ย คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลยสำหรับเด็กๆ ครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องประสิทธิภาพของเจลแอลกอฮอล์กับเชื้อตัวนี้ก็น่าสนใจจริงๆนะคะ มันทำให้เราฉุกคิดเหมือนกัน
ครับ เป็นข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจดีครับ คือในยุคที่เราอาจจะพึ่งพาความสะดวกสบายของเจลหรือสเปรย์แอลกอฮอล์กันเยอะมากๆ เนี่ย ข้อมูลนี้อาจจะกระตุ้นให้เรากลับมาให้ความสำคัญกับการล้างมือด้วยสบู่และน้ำแบบจริง ๆ จังๆ ให้ถูกวิธีมากขึ้น
กลับสู่เบสิก
ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นวิธีพื้นฐานที่ประสิทธิภาพสูงมาก โดยเฉพาะในสถานที่ที่มีเด็กเล็ก ๆ อยู่รวมกันเยอะๆ บางทีการกลับไปสู่พื้นฐานที่ดูเหมือนง่าย ๆ นี่แหละครับ อาจจะเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดจริง ๆ ก็ได้ครับ